น้อยจัด เอ็มมาหน่อยดิ สวย พันสองเออมันต้องงี้ดิ โอ้ยสวยจัดดอกคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด เอาละผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาที่เกม Lucky Neko วันนี้จัดงบมา หนึ่งพันห้าร้อย ถ้วนๆนะครับ เล่นสาวถ้ำแล้วติดใจอยากเล่นกับ Lucky บ้างอัตราการแตก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ งบ หนึ่งพันห้าร้อย แบ่งเป็นสองไม้ก็เปิดกันเบ็ดสิบ ตั้งใจเติมมาเพื่อการซื้อโดยตรงเลยนะครับสาวถ้ำติดใจรู้จักอีเมลหน่อย สลายไปสวย โอ้โหแซลมอนไม่หล่น ตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ ไม่ครึ่งดิสองทุ่มยี่สิบห้า อัตราการแตกนั่นแหละครับ ไม่มากไม่น้อย แล้วก็ไม่เยอะ พอประมาณ ไปงับ ขอแค่อัตราการแตกเลยหกสิบเปอร์ก็พอแล้วนะครับทุกเกม ที่เขือเล่นได้ทุกเกม แนะนำกันได้นะใครอยากให้รีวิวเกมไหนครับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรมีเทคนิคแนะนำก็บอกมา หรือว่าถ้าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการแตกก็ แนะนำกันได้ไอ้ เท่ ไม่เหมือนสาวถ้ำว่ะไม้แรกพลาดขาดทุน เห็นน้อยนึงไป ดูอีกสักรอบ ไม้แรกแม่งไม่เหมือนสาวถ้ำว่ะ โคตรเจแถวหนึ่งนะครับ วันนี้แตกจะแตกจากเจมั้งกี้ โอ้โหตอนได้วายเสร็จไม่ไหล บาติโซ ได้อย่างอื่นไหลได้วายไม่ไหล สิบมาสิบสิบ ได้เอไม่เป็นอะไรกับเอก็ไม่รู้ แต่ได้กำไรสิบสองบาทเว้ยเปิดนี้ เหลือสามหมุน ได้กำไรอยู่สิบสองบาท ถัดมาสาลายมา ไม่ได้ส้นตีนเลยเลย โอ้โหกำไรได้โคตรน้อยเลยห้าสิบเจ็ดบาท ไอเดียวเนี้ยไม่ถึงพันห้าว่ะ ขาดทุนอยู่ร้อยกว่าเนี่ย ซื้อต่อไปเรื่อยๆไม่เหมือนสาวถ้ำเลยว่ะไม้ที่สามแล้ว เนี่ยมันชอบแตกตอนเปิดแรกๆตอนคูณไม่มีอ่ะ คูณน้อยๆนะฮะทุกคน เคแม่งโคตรสวยอะเสือกได้ J อีกเออ K อีกแล้วรอบนี้เป็นอะไรกับ K A ด้วย J ด้วย บูลักกี้เนโกะไม่ไหวว่ะ ชงแม่งไม่ได้เลยอะ โอ้โห มีแต่ขาดทุน ต้องยอมสามไม้มันได้กำไรไปไม้เดียวห้าสิบบาทเองอะ กูยอมเล่น bet อัดดีกว่ายังพอได้ลุ้นบ้าง bet ยี่เหลือเจ็ดร้อยกว่าบาท ซื้อแบบสาวทำไม่ไหวว่ะ อะไรกับ A ก็ไม่รู้นะครับดูดิ J ด้วยมึง อะไรบ้างดิ สักดอกเหอะ แมว เฮ้ยมันค้างๆป่าวะ หน่วงแปลกๆ เอ้าเสือเข้าฟรีเองซะงั้นเบ็ดยี่ ก็ค่อยดีใจนะครับฟรีเกม โคตรเกลือ ดีกว่ามันไม่ให้เว้ยสักห้าร้อยก็ยังดีอ่ะขอพันหนึ่งแล้วกันพันหนึ่งคืนทุน อุ้ยสวยว่ะ คูณแค่สี่เองเนี่ยเห็นว่ามันมาตอนแรกๆที่ตกคูณไม่ค่อยมีอ่ะ สองร้อยสี่สิบแปดบาทแล้ว สวย อุ้ยสวย เลิศเลอ perfect หลายโคหน้าแตกต่อเลย ทีสุดท้ายเห็นป่ะ free game ไม่ได้โคตรน้อยเลยอะ น้อยจัด เอ็มมาหน่อยดิ สวย พันสองเออมันต้องงี้ดิ โอ้ยสวยจัดดอกเดียว ผมเข้าฟรีในฟรี เชี่ยมาดอกสุดท้าย พันห้า กำไรสองพันหกปะ เฮ้ยกลับมากำไรเฉยกูพอแล้วพอดีกว่าลัคกี้วันนี้น่ากลัวมาก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและก็แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อย่างที่พี่เขียวบอกนะฮะคลิปจะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามเป็นอันขาดนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ